ผืนป่าสองฝั่งลำน้ำยืนในอดีตนั้น มักจะมีพรานข้ามกันไปมาไม่เคยขาด เพราะว่าระหว่างลำน้ำที่อยู่ไม่ไกลมากนัก จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ที่ในสมัยก่อนนั้นยังมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน หรือพอจะให้เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้าน ก็เลยต้องไปขึ้นตรงกับหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปเกือบห้ากิโล เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนั้นแทน ที่ชาวบ้านส่วนมากในหมู่บ้านนั้นจะทำไร่ทำนา แต่ว่าส่วนที่อยู่กันไม่กี่หลังคาเรือนนั้น จะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ ที่ย้ายถิ่นฐานกันมาจากหลายพื้นที่มาอยู่รวมกัน เพราะอีกฝั่งของลำน้ำ ยังมีสัตว์ป่าให้ได้ล่าอยู่ได้อีกมากมาย ยังไม่มีการปิดป่าเหมือนอย่างพื้นที่ที่ย้ายมา ที่เริ่มมีการห้ามล่าสัตว์ป่าอย่างเสรีอย่างที่เคยล่ากันมาก่อน ลำน้ำที่คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามป่าเขาและหลายๆพื้นที่ บางช่วงก็ทอดยาวไปถึงแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ก็เลยต้องมีสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งได้สะดวก แต่ว่าในป่ากลางหุบเขาที่ชาวบ้านเหล่านั้นอาศัยอยู่ ไม่มีสะพานให้ข้ามไปมา เพราะว่าอีกฝั่งนั้นไม่ได้มีผู้คนอาศัยอยู่ ในการที่จะข้ามไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่า ก็จะมีเพียงแค่แพไม้ไผ่ที่ใช้ถ่อข้ามกันไปมา ลำน้ำไม่เคยที่จะเหือดแห้ง แต่ไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมในการหาปูหาปลาของชาวบ้านในแถบนั้น จะมีชาวบ้านไม่กี่รายที่ใช้เวลาว่างเว้นจากการทำไร่นา มาหาปูปลากันบ้างเป็นครั้งคราว ก็เลยทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ในนั้น ทั้งสองฝั่งของหมู่บ้านไม่ค่อยจะรู้จักมักคุ้นกันมากสักเท่าไหร่ แม้จะอยู่กันไม่ไกล แต่ก็เพราะว่าไม่มีธุระป่าปังอะไร ให้ไปมาหาสู่กันนั่นเอง เรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น หรือแทบจะไม่น่าเป็นไปได้ พรานสามคนได้ถ่อแพไม้ไผ่ข้ามไปอีกฝั่งของลำน้ำ เพื่อจะเข้าไปล่าสัตว์ป่าเหมือนอย่างที่ทำปกติ ซึ่งสามคนนี้มักจะเข้าป่าไปด้วยกันทุกครั้ง ตั้งแต่เริ่มย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆเมื่อเกือบสามปีที่แล้ว จนเริ่มสนิทสนมและเข้าขากันได้เป็นอย่างดีในการล่าสัตว์ป่า ส่วนรายอื่นๆก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปบ้าง ตามช่วงเวลาของใครของมัน บางรายก็ไปคนเดียวบ้างสองคนบ้าง แต่ไม่เคยมีที่พากันข้ามไปเกินสามคน เพราะว่าจะเกิดเป็นความยุ่งยากและขัดใจกันเสียเปล่าๆ จากการที่วิธีการล่าของพรานแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และใช่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์กันทุกวี่ทุกวันไม่มีวันหยุด ได้สัตว์มาแต่ละครั้ง ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้กินอยู่หลายวัน เดือนหนึ่งก็จะพากันเข้าไปป่าล่าสัตว์ เพียงสี่ครั้งบ้างห้าครั้งบ้างเอาแค่พออยู่พอกิน สมัยนั้นไม่ค่อยมีการล่าเพื่อจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองกันมากนัก และชาวบ้านไม่ค่อยลำบากในเรื่องของการกินอยู่อะไร พรานสามคนที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกัน บังเอิญว่าเข้าไปพบกับหมูป่าระหว่างทางโดยบังเอิญแบบไม่ทันตั้งตัว และหมูป่าตัวนั้นมันตกใจมากแต่ว่ามันไม่ได้วิ่งหนี มันกลับวิ่งไล่เข้าใส่พรานสามคนจนต้องพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ไม่มีใครกล้าที่จะยกปืนขึ้นมายิงเพราะเกรงว่ากระสุนปืนจะถูกกันเองเสียมากกว่า ทำให้คนที่ถูกหมูป่านั้นวิ่งไล่หนีเตลิดออกไปจนหลงกันเองเข้า จะส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำ เสียงที่ส่งออกไปอาจจะนำเอาภัยอันตรายเข้ามาหาโดยไม่รู้ตัว ก็เลยมีเจอกันอยู่แค่สองคน ส่วนอีกคนนั้น ไม่รู้ว่าวิ่งหนีหายไปทางไหน คนที่หายไปนั้น ไม่ได้ย้อนกลับมาอีก ทั้งๆที่อีกสองคนก็ยังคงรออยู่ที่เดิมจนมืดค่ำ ก็เลยต้องตัดสินใจปีนขึ้นไปมัดห้าง อยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆและมองหากันจนทั่วแต่ก็ไม่มีวี่แววของคนที่หายไปจะกลับมา ตั้งแต่ค่ำยันสว่าง รุ่งสางก็เลยต้องตัดสินใจเดินตามหากันทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ยังไม่พบตัว จนเย็นมากแล้วก็เลยคิดกันว่าน่าจะแอบหนีกลับไปบ้านก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าหากว่าบาดเจ็บก็คงจะต้องพบเจอกันเข้าแล้ว และคงไม่ยากที่จะหาทางกลับ ก็เลยต้องเดินย้อนกลับไปที่ลำน้ำ ก็ยังเห็นว่าแผลไม้ไผ่นั้นยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกันต่อ เพราะเกรงว่าจะมืดค่ำ เลยตัดสินใจขึ้นแพแล้วก็ถ่อกลับมาอีกฝั่ง พอใกล้จะถึงอีกฝั่งก็หันกลับไปเห็นคนที่หายไปนั่น ยืนอยู่บนฝั่งที่ออกมาเมื่อครู่ ก็พากันดีใจรีบถ่อเอาแพกลับไปรับทันที พอถึงถามไถ่อะไรก็ไม่พูดไม่จ้าไม่ตอบทั้งสิ้น หรืออาจจะเป็นเพราะความอ่อนเพลียเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ปืนคู่กายก็ไม่เห็นว่าติดตัวกลับมาด้วย เมื่อถามไถ่อะไรแล้วก็ไม่พูดไม่จาก็เลยไม่อยากจะถามอีก ต้องรีบพากลับไปพักผ่อนให้ไวที่สุด ช่วงที่อีกคนนั้นเหยียบลงไปบนแพก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะรับน้ำหนักมากขึ้นอย่างผิดปกติ เหมือนกับว่าน้ำหนักนั้นมันมากกว่าคนปกติทั่วไปแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ถ่อแพข้ามมาจนถึงอีกฝั่งก็เลยต้องรีบประคองกันขึ้นฝั่งทันที ระหว่างทางก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก รีบๆพากันเดินเพราะว่าใกล้จะค่ำเต็มทน พรานสองคนไม่ได้นึกเอะใจอะไร กับคนที่พัดหายไปทั้งวันทั้งคืน ระหว่างที่เดินประคองกันกลับบ้าน ทั้งสองคนก็ต้องพากันตกใจ เมื่อเพื่อนอีกคนที่ประคองกันอยู่ตรงกลางนั้น เริ่มจะลงคานสี่เท้าและเดินล้ำไปข้างหน้า ในขณะที่อีกสองคนนั้นยืนแน่นิ่งตกใจทำอะไรไม่ถูกตัวแข็งทื่อ เพราะว่าสายตาที่มองไปที่ร่างของคนที่เดินล้ำหน้าออกไปนั้น มันไม่ใช่คนอีกแล้ว แต่ว่ามันเป็นเสือลายพาดก่อน ก่อนที่ร่างนั้นมันจะหันขวับกลับมา แล้วพุ่งกระโจนเข้าใส่ ขย่ำเหยื่อที่เป็นพรานสองคนนั่นตายแบบไม่มีทางสู้ ปืนในมือไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแม้แต่นัดเดียว ก่อนจะกัดฉีกกินจนพอใจแล้วก็ทิ้งร่างที่จำสภาพแทบไม่ได้ไว้ตรงนั้น แล้วก็เดินหายเข้าไปทางหมู่บ้าน จู่ๆก็มีเสือสมิงเกิดขึ้นมาและฆ่าคนตายไปสองคน ส่วนอีกรายที่หายไปก่อนหน้านั้นก็คงจะไม่เหลือ ความมืดค่ำยังไม่ทันที่จะมีใครไปพบเข้ากับร่าง ก็เลยมีเหยื่อเกิดขึ้นตามมาอีก แม้ว่าจะมีพรานอยู่หลายคนในหมู่บ้านแถบนั้น แต่ว่าเสือสมิง แต่ว่าเสือสมิงนั่นมันฆ่าคนราวกับว่าสนุกปาก ด้วยความที่มันมาในร่างของคนที่เป็นเหยื่อที่มันฆ่าตายไปแล้วก็เลยไม่มีใครได้ทันระวังตัว มันไล่ล่าไปอีกสามรายยกบ้านในเวลาเพียงแค่คืนเดียว จนเสียงร้องของเหยื่อทำให้พรานที่อยู่ในเรือนใกล้ๆกัน ถือปืนวิ่งออกมาเจอเข้ากับเสือลายพาดกรตัวนั้นก็เลยไล่ยิงไปไม่ยั้ง เมื่อเจอกับกระสุนปืนเข้าเสือสมิงก็ถึงกับตกใจวิ่งหนีหายไปทันที ทั้งเสียงและคมกระสุนที่แม้ว่าจะไม่ถูกจังๆแต่ก็ทำให้บาดเจ็บไปไม่น้อย ทำให้มีเสียงร้องเตือนกันดังลั่นขึ้น ก็เลยมีเสียงปืนดังไล่หลังไปอีกเป็นระยะระยะ คงจะถูกกระสุนเข้าไปอีกหลายนัด มันวิ่งหนีเตลิดเข้าไปทางหมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป รุ่งเช้าก็ได้ยินข่าวว่ามันเข้าไปในไร่ของผู้ใหญ่ ที่ให้ลูกชายนั้นเฝ้าคอกวัวที่มีอยู่หลายสิบตัวอยู่ ปรากฏตัวในร่างของเหยื่อที่ตายไปแล้ว และมีอาการบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ว่าอาการบาดเจ็บ ทำให้มันไม่สามารถปกปิดตัวตนของตนเองได้สนิท หางที่ยาวโผล่ออกมา และวัวที่ร้องกันแตกตื่นตกใจอยู่ในคอก ทำให้ลูกชายของผู้ใหญ่ คว้าปืนออกมาไล่ยิงซ้ำเข้าไปอีก เพราะเคยรู้เรื่องของเสือสมิงมาบ้าง จนสุดท้ายมันก็ถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัด จนคืนร่างกลับไปเป็นเสืออีกครั้งในที่สุด แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะหนีต่อไปได้อีก เสือสมิงตัวนั้นข้ามฝั่งมาได้เพียงไม่ทันข้ามคืน หลังจากที่ไล่ฆ่าคนเหมือนกับว่าไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็เลยต้องมาตายแบบที่ไม่ต้องล่าให้ยากเย็นมากนัก เพียงแค่กระสุนปืนธรรมดาของลูกชายผู้ใหญ่ และยังไม่ทันที่จะมีคนตายเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหมู่บ้าน ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงไม่ถึงปี ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลผืนป่าอีกฝั่ง ชาวบ้านที่เหลือก็เลยต้องเลิกล่าสัตว์ไปอย่างถาวร และหันไปประกอบอาชีพอื่นๆแทน และไม่มีใครย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นอีก